ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับร้านปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์วันนี้ก็ Nissan Frontier ครับตอนเดียวลูกค้าถามกันมาเยอะมากว่ามีรถ Frontier ตอนเดียวไหมมีรถกระบะตอนเดียวไหมหาราคาเบาๆนะราคาประหยัดประหยัด จัดให้ตามคำขอของลูกค้านะครับยกแยกได้หมดตามใจ เอฟ ซี นะครับย้ำเลยคลิปนี้ยกแยกได้หมดตามใจ เอฟ ซี นะครับเอกสารผมได้ไปเสร็จประมูลมานะครับเพิ่งขับมาจากยโสนะครับ ย้ำลูกค้าว่าเพิ่งขับมาจากยโสรถพร้อมใช้งานนะครับ นี่เลยเครื่องได้เป็น ที ดี สองเจ็ด ฟ้าขาว มีแอร์ด้วยนะครับคันนี้มีแอร์ด้วยนี่ เรามาเริ่มกันเลยนะครับด้านหน้า ใครต้องการรุ่นนี้อยู่แล้วใครชอบรุ่นนี้อยู่แล้วให้ไวครับ จะยกจะแยกได้หมดตามใจ เอฟ ซี นะครับนี่ครับด้านหน้า นี่เลย ด้านหน้าถือว่าสวยนะครับ โอเคเลย ก็สมราคารถมือสองแบบง่ายๆครับ พร้อมใช้พร้อมใช้กระทะได้ขอบสิบห้าด้วยนะครับ ได้ขอบสิบห้าทั้งสี่เส้นนะครับ ได้เป็นกระทะขอบสิบห้าทั้งสี่เส้น นี่ ฝั่งด้านขวาของตัวรถนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดราคาทั้งคันเอาให้สายไหมไปเลยนะครับนี่นะ เปิดราคาทั้งคันเอาให้เราๆไปเลยนะครับจะยกจะแยกได้หมดเดี๋ยวผมยกแยกให้ดูให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ เผื่อลูกค้าต้องการกระบะต้องการหัวต้องการคัสซีต้องการกระปุกพวงมาลัยหรือว่าต้องการเครื่องเกียร์ได้หมดนะครับนี่นะแต่ให้ดูเป็นคันก่อนนะครับฝั่งด้านขวาของตัวรถนะครับ นี่เลย ฝั่งด้านขวาของตัวรถนี่ ด้านท้าย กระทะขอบสิบห้าทั้งสี่วงนะครับย้ำลูกค้าว่าสิบห้าทั้งสี่วงนะครับ ตะขอมีข้างตะขอข้างกระบะมีข้างละห้าตัวนะครับ ตะขอนี่นะมีข้างละห้าตัวนะครับรวมเป็นสิบตัว เวลามัดของนี่ครับมัดของเวลาเข้าไร่เข้าสวนนี่นะครับตะขอมีมาครบเลยข้างละห้าตัวนะครับฝาท้ายเปิดได้นะครับปกติเลยเปิดง่ายเลยกระบะมีแม็กเลเนอร์มาพร้อม แม็กเลเนอร์กระบะมีมาครบนะครับ แม็กเลเนอร์ฝาท้ายมีมาครบนะครับมีมาครบเลย พร้อมใช้งานนะครับนี่นะ ไม่ไม่มีนะครับไม่มีผุไม่มีซอดนะครับนี่นะ นี่เลย เดิมครับเดิม นี่ให้ดู ให้ลูกค้าดู นี่ให้ดู เครื่องดีคัสซีสวยก็จบแล้วครับเครื่องรถกระบะตอนเดียวไม่มีอะไรมากมายนะครับ นี่เหล็กกั้นหัวเก๋งมีมาครบนะครับนี่นะ กั้นหัวเก๋งมีมาครบ คัสซี คัสซีกริปมากนะครับคัสซีสวยเลยนะครับ สภาพคัสซีนะ นี่สภาพคัสซี ถือว่าสวยเลยพื้นกระบะสวยนะครับ ผมชอบชอบนี่นะครับ จะขอยึดรถหัวเดียวเนี่ย พร้อมใช้พร้อมใช้ ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถครับ ด้านซ้ายของตัวรถ นี่ ทรงรถถือว่ายืนดีมากๆครับทรงรถยืนสวยเลย ยืนสวยนะครับยืนสวยมากทรงรถ บางทีผมบอกตามตรงว่าผมขอขึ้นรีวิวก่อนนะครับลูกค้าก็อยากได้กระบะก็มี อยากได้กระบะยกลูกก็มีนะครับ นี่ภายในคอนโซล ถือว่าโอเคอยู่นะครับภายในคอนโซลนะห้าเกียร์เดินหน้าหกเกียร์ถอยหลังเบาะไม่มีรอยขาดนะครับเดี๋ยวซักทำความสะอาดให้นะครับเบาะไม่มีรอยขาดนี่นะ ซับประตูซ้ายขวามีมาครบนะครับนี่ซับประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับ ซับประตูฝั่งด้านซ้ายนี่ เกะกลาง ที่ใส่ของเปิดปิดได้ปกตินะครับเกะกลางนะมีแอร์ด้วยนะครับคันนี้ย้ำลูกค้าว่ามีแอร์ด้วยนี่ มีแอร์มาด้วย ทรงรถยืนดีนะครับ ทรงรถยืนสวยมากคันนี้ ซับประตูฝั่งด้านขวา นี่นะครับ ซับประตูฝั่งด้านขวา ภายในคอนโซล เบรกมือใช้งานได้ปกตินะครับสัญญาณเบรกมือใช้งานได้ปกติเบรกมืออยู่เลยครับเบรกมือนี่นะเบรกมือปั๊บ อยู่เลยเบรกมือ เห็นไหมเบรกมืออยู่เลยถ้าผมได้ดึงอยู่เลยนะครับเบรกมือนะ เสียงเครื่องหวานมากครับ นี่ แอร์ทำงานได้ปกตินะครับ แอร์ทำงานได้ปกติเรามาดูห้องเครื่องกันบ้าง โอ้โหประตู นี่ ฝากระโปรงเดิมนะครับผ้ากันความร้อนมีมาครบนะครับคำเตือนทุกอย่างมีมาครบนะครับนี่เลย นี่ เดิมนะครับลูกศรชี้คำฝากระโปรงนี่ครับ เครื่อง ที ดี สองเจ็ด ฝาขาวนะครับเครื่องดีมากๆ ที ดี สองเจ็ด ฝาขาวห้ามพลาดครับดีกิ๊บเลยนี่ ที ดี สองเจ็ด ฝาขาวรถพร้อมใช้งานนะครับ กระปุกได้เป็นกระปุก กระปุกใหญ่นะครับตัวนี้นะ นี่เลย ตะเข็บข้างแก้มฝั่งด้านขวานะครับปึ๊บ ให้ลูกค้าดู ให้ดูละเอียดเหมือนมาดูเองเลยนะครับนี่นะ นี่ เตือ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  เลขคาหน้า นี่ครับ เทิมนะครับเครื่องแห้งมาก เครื่องแห้งมากนะครับ แล้วผมให้ดูหรือไม่ดูหลังคานี่ครับ ผ้าหลังคาสวยมากนะครับบังแดดซ้ายขวามีมาครบนะครับผ้าหลังคาสวยมากเลยกระจกมองหลังมีมาครบนะครับย้ำลูกค้าเลย อ่ะ เดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวถอยหลังก่อนครับถอยหลังแล้วก็เดินหน้าสักรอบสองรอบ ให้ลูกค้าดู เพิ่งขับมาจากยโสนะครับ ก็ขึ้นรีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ ให้ดูละเอียดจะยกจะแยกแต่ผมจะแยกให้ลูกค้าดูก็ได้นะครับว่า แยกราคาได้เท่าไหร่บ้างแต่ยกทั้งคันคุ้มกว่าแน่นอนครับย้ำลูกค้าว่าคุ้มกว่าแน่นอนเพราะว่าผมได้แค่ใบเสร็จประมูลมานะครับตอนนี้นะ ป้าเสียงปิดประตู ให้ดูทรงรถนะครับ นี่ เอาจกลงด้วย อ่ะถอยหลังครับถอยหลัง อ่ะเดินหน้า เสียงเครื่องเงียบมากครับถอยหลังอีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่ง โอ้โห แรงจัดเลยนะครับ อ่ะ ให้ดูฝั่งด้านนี้กันบ้าง พอ ดับเครื่องเลยครับดับเครื่องเลย จัดให้ตามคำขอของลูกค้านะครับลูกค้าอยากได้กระบะหมื่นสามหัวหมื่นสาม กระบะหนึ่งหมื่นสามพันบาทหัวยกหัวเลยนะครับหนึ่งหมื่นสามพันบาท เครื่องพร้อมเกียร์สามหมื่นห้าพันบาทนะครับ เครื่องพร้อมเกียร์สามหมื่นห้าพันบาทกระปุกพวงมาลัยสามพันชุดเพลาหลังห้าพันนะครับ ชุดดุมหน้า พันห้านะครับชุดดุมหน้าพันห้า หรือว่าชุดช่วงล่างพร้อมคัสซีทั้งหมดเลยนะครับลูกค้าจะช่วงล่างพร้อมคัสซีสองหมื่นบาทนะครับนี่เลยยกแยกให้ลูกค้าดูเลยนะครับ ยกทั้งคัน ยกทั้งคันนะครับย้ำลูกค้าว่าทั้งคัน สี่หมื่นเก้าพัน บาทลองดูครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกงเพจปอรุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์แล้วก็เพจปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์สองด้วยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างนะครับ ยกทั้งคันคุ้มมากครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทบางทีลูกค้าอยากได้กระบะไม่กล้าโทรไม่กล้าบางทีเห็นรถขึ้นรถเป็นคันก็ไม่กล้าถามก็มีผมยกแยกได้เลยให้ลูกค้าเลยนะครับ นี่ จัดไปรอแล้วเอาใจ เอฟ ซี สี่หมื่นเก้าพัน บาทถูกมากๆครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี มาก ขอบพระคุณอย่างสูง ขอบพระคุณที่ติดตามครับ บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปคุ้มมากครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ